มาตรา หกสิบสาม นะครับผมนะฮะในกรณีที่ผู้ที่ทำเอ่อ Entertainment Complex นะครับหากว่าไม่มีความถนัดนะครับในการที่จะทำคาสิโนภายใน Entertainment Complex เขาสามารถเปิดให้มีการเช่าหรือว่าเช่าช่วงได้นะครับบางคนบอกว่ามาตรานี้เนี่ยนะครับคิดมากไปหรือเปล่าความเป็นจริงมันอาจจะเป็นเรื่องของการเช่าร้านค้าหรืออะไรใดๆต่างๆก็ได้แต่ถ้าไปดูในตัวมาตรา หกสิบสาม จริงๆอะครับมาตรา หกสิบสาม เนี่ยนะครับผมนะไม่ได้มีการระบุเลยครับ ว่า เว้น แต่ธุรกิจใดและเมื่อคุณดูไปในรายละเอียดครับในมาตรา หกสิบสาม ก็ระบุด้วยซ้ำว่าในเรื่องของการเช่านั้นนะครับสามารถที่จะเช่าได้ไม่เกิน สามสิบ ปีพอบอกไม่เกิน สามสิบ ปีคุณรู้สึกคุ้นๆกับตัวเลขนี้ไหมครับ คุ้นสิครับเพราะเนื่องจากว่าใบอนุญาตนั้นได้สิทธิ์ใน สามสิบ ปีครับผมถามง่ายๆครับสมมุติว่าผมเปิดร้านข้าวคุณคิดว่าถ้าผมจะเปิดร้านอาหารแล้วผมจะเช่าพื้นที่ใน Entertainment Complex ผมจะเช่าล่วงหน้า สามสิบถึงสี่สิบ ปีไหม ถ้าผมเปิดร้านอาหาร มันมีอย่างเดียวครับคือเปิดคาสิโน เพราะมันต้องอยู่กับ Entertainment Complex ไปยาวนานถูกไหมครับถ้าผมเปิดร้านขายของ โอท็อป ผมจะเช่าปีต่อปีหรือผมจะเช่าทีเดียว สามสิบ ปีผมจะส่งต่อธุรกิจนี้ให้กับลูกหลานผมเลยผมมั่นใจขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรา หกสิบสาม คนที่มาค้านบอกว่าจริงๆแล้วมันเปิดเป็นสำหรับคนที่เขาจะมาเช่าเช่าช่วง ให้ทำร้านอาหารให้ทำโรงแรมให้ทำนู่นนี่นั่นนะครับ เอาความจริงมาพูดดีกว่าครับเอาความจริงพูดกันสะท้อนต่างๆให้ประชาชนเขาได้คิด ให้เขาได้เข้าใจ บางคนบอกว่าอ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าจะเปิดให้คนอื่นเข้ามาทำคาสิโนให้ทางบริษัทต่างชาติเข้ามาทำคาสิโนแล้วมันจะเป็นอะไรไปล่ะนะครับผมมันคิดแบบนั้นก็ได้ครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเมื่อมีการนะฮะระบุในเรื่องของกฎหมายแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าคนที่เข้ามาสู่การเช่าหรือว่าเช่าช่วงเนี่ยนะครับผมหากว่าต้องการสิทธิ์ที่จะทำคาสิโนแล้วได้สิทธิพิเศษซะหน่อยถ้าเขาเป็นผู้ที่ได้รับตั๋ว วี ไอ พี มาจาก SuperBoard แล้วครับ นั่นเท่ากับว่านอกเหนือไปจากตัวเองแทบไม่ต้องลงทุนอะไรใน Entertainment Complex แล้วเนี่ยตัวเองเดินเข้ามาหิ้วกระเป๋ามาแล้วเช่าช่วงทำคาสิโนได้เลย คุณเห็นภาพไหมครับ คือมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ คือคนที่ทำคาสิโนบางทีอาจจะแทบ ไม่ต้องลงทุนเลยด้วยซ้ำก็ได้ สำหรับการทำ Entertainment Complex มูลค่าเป็นแสนล้าน เขาอาจจะลงทุนเพียงแค่ไม่กี่ร้อยล้านแล้วก็สามารถหิ้วกระเป๋ามาทำคาสิโนในประเทศได้เลย มันเกิดขึ้นได้นะครับอย่าบอกว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้